สวัสดีครับ สวัสดีช่าง ไม่ได้สามท่านวันนี้มีเรื่องมาเล่าให้ฟัง ตัวนี้เป็นแปดสี่ศูนย์ แปดสองสี่ศูนย์ซัมซุงนะนี่ ตัวนี้จะ เปิดติด มันจะไม่มีอะไร บางชิ้นบางตัว นี่ ชุดดำกับหมึกจะไม่มี ส่วนตัวนี้จะเป็นเจ็ดสี่สามห้า นะ หน้าตาประมาณนี้ จะอยู่ลักษณะนี้ แยกอย่างเดียวช่างกิโล เนี่ยจะประมาณนี้ นี่ อันนี้ก็จะเป็นแอร์ อันนี้เครื่องก็ไปบิน อันนี้สามไปสาม ไฟสองร้อยยี่เปิดติด เหมือนกัน แผงเพิงคันดิด อันนี้สามพันสามฮาร์ดดิสเครื่องเปิดติด จอถอขายแล้ว นี่จะเป็น จี ซี อันนี้ซัมซุงนี่ตัวนี้ ซัมซุงสี สี่พันสาม จอ Android อุปกรณ์ก็จะประมาณนี้ ขาดดำ ขาดหมึก ขาดชุดหมึกสีดำทั้งหมด นี่ใช่ไหม ตัวนี้ก็เหมือนกัน อะไรขาด ตัวนี้จะเป็น สี่ห้าเจ็ดศูนย์ นี่ครับ ขายของเก่าคือเก่า นี่ตัวนี้ ตัวนี้จะขายของเก่า ตัวใหญ่ นี่ก็จะประมาณนี้ อ่า ต้องการรุ่นไหนก็ กี่กัง กันมาได้เลย เนี่ย ก่อนที่เราจะชั่งกิโลครับนี่หน้าจอวัดใช้ได้นี่ นี่ดูดิลม และมีเสน่ห์ นี่ก็จะประมาณนี้ครับ นี่ก็หลอดเก่า นี่อะไรเจ็ดสี่ครับใครจะได้ตัวไหนก็คลิกกลางทักมาเลย เนี่ยก็อยู่ประมาณนี้เนี่ย จะได้อะไรก็ ทักมาครับ